Think Out Round with ARE คิดรอบตัวกับเศรษฐเกษตร เล่าเรื่องรอบตัว เข้าใจเรื่องรอบด้าน
อุตสาหกรรมยางพาราและผลิตภัณฑ์ยางพาราถือเป็นอุตสาหกรรมสำคัญของไทย ทั้งในฐานะผู้ผลิตและส่งออกผลิตภัณฑ์ยางพาราแปรรูปขั้นกลาง และผลิตภัณฑ์ยางพาราแปรรูปขั้นปลาย เมื่อพิจารณาดูอุตสาหกรรมยางพาราโลกจะเห็นได้ว่าประเทศไทยเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่ของโลก โดยในปี 2023 การส่งออกยางแท่งโลกมีมูลค่า 9,072 ล้านเหรียญสหรัฐ โดยอินโดนีเซียเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่ที่สุดด้วยสัดส่วน 26.6% ขณะที่ไทยเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่เป็นอันดับ 2 ด้วยสัดส่วน 24.7% และไอวอรี่โคสต์มีสัดส่วนการส่งออก 18.3% ในขณะที่การส่งออกยางแผ่นรมควันโลกปี 2023 มีมูลค่า 930 ล้านเหรียญสหรัฐ โดยไทยเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่ที่สุดด้วยสัดส่วน 60% ขณะที่พม่าเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่เป็นอันดับ 2 ด้วยสัดส่วน 10.7% และเวียดนามมีสัดส่วนการส่งออก 10.4% และการส่งออกน้ำยางข้นโลกปี 2023 มีมูลค่า 1,167 ล้านเหรียญสหรัฐ โดยไทยเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่ที่สุดด้วยสัดส่วน 47.8% ไอวอรี่โคสต์เป็นผู้ส่งออกอันดับ 2 ด้วยสัดส่วน 23% และเวียดนามมีสัดส่วนการส่งออก 14.3% ในด้านการส่งออกยางล้อโลกปี 2023 มีมูลค่า 98,923 ล้านเหรียญสหรัฐ โดยจีนเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่ที่สุดด้วยสัดส่วน 21.6% ไทยเป็นผู้ส่งออกอันดับ 2 ด้วยสัดส่วน 7% และเยอรมันมีสัดส่วนการส่งออก 6.4% และการส่งออกถุงมือยางโลกปี 2023 มีมูลค่า 7,832 ล้านเหรียญสหรัฐ โดยมาเลเซียเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่ที่สุดด้วยสัดส่วน 33.5% จีนเป็นผู้ส่งออกอันดับ 2 ด้วยสัดส่วน 20.6% และไทยมีสัดส่วนการส่งออก 16.3% จากข้อมูลการส่งออกยางพาราและผลิตภัณฑ์ยางพาราโลกนั้น จะเห็นว่าประเทศไทยถือเป็นผู้ผลิตและส่งออกยางพาราและผลิตภัณฑ์ยางพารารายใหญ่ของโลก โดยตลาดสหรัฐอเมริกานั้น ถือเป็นตลาดหลักของสินค้ายางพาราและผลิตภัณฑ์ยางพาราของไทย จะเห็นได้ว่าไทยมีการส่งออกยางแผ่นรมควันไปสหรัฐอเมริกาประมาณ 15.8% ของมูลค่าการส่งออก ส่งออกยางแท่งไปสหรัฐอเมริกาประมาณ 10.5% ของมูลค่าการส่งออก ในขณะที่ส่งออกยางล้อและถุงมือยางไปสหรัฐอเมริกาสูงถึง 48% และ 42.3% ของมูลค่าการส่งออก ดังนั้นมาตรการการเก็บภาษีตอบโต้การค้าของสหรัฐอเมริกาครั้งนี้ จึงส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมยางพาราและผลิตภัณฑ์ยางพาราของไทยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ การแข่งขันของยางแผ่นรมควันในตลาดสหรัฐอเมริกานั้น ไทยถือครองส่วนแบ่งตลาดสูงถึง 54% ในขณะที่ตลาดยางแท่งนั้นอินโดนีเซียครองส่วนแบ่งตลาดสูงถึง 54% ส่วนไทยครองส่วนแบ่งตลาดเพียง 23% และในตลาดน้ำยางข้น กัวเตมาลาครองส่วนแบ่งตลาด 32% ไทยครองส่วนแบ่งตลาด 27% ผลิตภัณฑ์ยางแปรรูปขั้นกลางเหล่านี้ได้รับการยกเว้นภาษีตอบโต้จากสหรัฐอเมริกา ดังนั้นสินค้าเหล่านี้จึงไม่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากการขึ้นภาษีตอบโต้ในครั้งนี้ แต่อุตสาหกรรมยางแปรรูปขั้นกลางกำลังจะเผชิญแรงกระเพื่อมทางอ้อม จากการที่สินค้ายางขั้นปลายมีการส่งออกลดลงจากมาตรการภาษีตอบโต้ ในส่วนผลิตภัณฑ์ยางแปรรูปขั้นปลาย เช่นยางล้อและถุงมือยาง ในตลาดสหรัฐอเมริกานั้น จะเห็นได้ว่าในตลาดยางล้อ ไทยคือผู้ส่งออกรายใหญ่ที่สุดด้วยส่วนแบ่งตลาด 18%คู่แข่งที่สำคัญในตลาดนี้คือเม็กซิโกที่ครองส่วนแบ่งตลาด 12%สหรัฐอเมริกาในฐานะผู้นำเข้ายางล้อรายใหญ่ที่สุดของโลกกำลังเดินหน้าใช้มาตรการภาษีตอบโต้เพื่อกระตุ้นการผลิตภายในประเทศ โดยเก็บภาษีตอบโต้จากไทย 36% เม็กซิโก และแคนาดา 25%ซึ่งจะทำให้ราคายางล้อของไทยเพิ่มสูงขึ้น แต่เมื่อเปรียบเทียบกับเม็กซิโกแล้ว ราคายางล้อของไทยอาจจะมีราคาที่ต่ำกว่า ดังนั้นผู้ส่งออกจากไทยอาจได้รับผลกระทบไม่รุนแรงมากนัก แต่ในระยะสั้นตลาดสหรัฐอาจลดการนำเข้าลงชั่วคราว ทำให้ผู้ผลิตยางล้อสหรัฐได้ประโยชน์ จากการขยายกำลังการผลิตเพื่อชดเชยการนำเข้าที่ลดลง ทว่าต้นทุนที่สูงขึ้นจากภาษีนำเข้ากำลังค่อยๆบั่นทอนความสามารถในการแข่งขันในระยะยาวของผู้ผลิตในสหรัฐ การเก็บภาษีครั้งนี้อาจส่งผลกระทบต่อโครงสร้างการผลิตและส่งออกยางล้อของไทย เนื่องจากในปัจจุบันผู้ส่งออกยางล้อรายใหญ่ของไทยคือ นักลงทุนจีนที่ย้ายฐานการผลิตมาที่ไทย เนื่องจากสงครามการค้าระหว่างจีนและสหรัฐอเมริกา สะท้อนให้เห็นว่าผู้ประกอบการไทยยังไม่มีความสามารถในการผลิตยางล้อเพื่อการส่งออกอย่างแท้จริง ดังนั้นความเสี่ยงที่สำคัญคือการเปลี่ยนแปลงทิศทางการลงทุนจากผู้ผลิตจีน ที่อาจย้ายฐานการผลิตจากไทยไปยังประเทศที่มีภาระภาษีน้อยกว่าเพื่อคงความสามารถในการเข้าถึงตลาดสหรัฐ สถานการณ์นี้ส่งสัญญาณเตือนถึงความเปราะบางของโครงสร้างการผลิตยางล้อของไทย และความจำเป็นเร่งด่วนในการวางกลยุทธ์ รับมือกับการเปลี่ยนแปลงของห่วงโซ่อุปทานโลกอย่างเป็นระบบ ในส่วนของตลาดถุงมือยางในสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นผู้นำเข้าถุงมือยางรายใหญ่ที่สุด พบว่ามาเลเซียครองส่วนแบ่งตลาดมากถึง 3% ส่วนไทยมีส่วนแบ่งตลาดเพียง 25% เมื่อเปรียบเทียบราคาถุงมือยางของมาเลเซียจีนและไทยพบว่า ราคาถุงมือยางเฉลี่ยของไทยมีราคาแพงที่สุดที่ 0.1 ดอลลาร์สหรัฐต่อหน่วย ในขณะที่ราคาถุงมือยางเฉลี่ยของมาเลเซียและจีนเท่ากับ 0.05 และ 0.03 ดอลลาร์สหรัฐต่อหน่วย ผลจากการที่สหรัฐอเมริกาเก็บภาษีจากไทยเพิ่มจากเดิม 3% เป็น 36% เก็บภาษีจากมาเลเซียเพิ่มจากเดิม 4% เป็น 24% และจีนจากเดิม 4% เป็น 108% จะทำให้ราคาถุงมือยางในตลาดสหรัฐอเมริกาเพิ่มสูงขึ้น อย่างไรก็ตามราคาถุงมือยางของมาเลเซียจะมีราคาถูกกว่าคู่แข่งอย่างไทยและจีน จะเห็นได้ว่าผลจากมาตรการตอบโต้ภาษีครั้งนี้ทำให้ความสามารถในการแข่งขันของไทยต่ำลงกว่ามาเลเซีย ไทยจึงอาจสูญเสียตลาดในสหรัฐอเมริกามากขึ้นและส่งออกถุงมือยางได้ลดลง แรงกระเพื่อมตลาดยางขั้นกลางไทย โอกาสที่ไม่สมดุล แม้ผลิตภัณฑ์ยางกลางน้ำของไทยจะได้รับการยกเว้นภาษีจากสหรัฐ แต่ความต้องการจากอุตสาหกรรมปลายน้ำในประเทศที่ลดลงยังคงกดดันตลาด โดยยางแท่งและยางแผ่นรมควันได้รับผลกระทบจากการส่งออกยางล้อไทยที่ชะลอตัว แม้ว่าความต้องการยางแท่งในสหรัฐอาจจะขยายตัวจากการขยายการผลิตยางล้อ แต่ยางแท่งของไทยมีโอกาสขยายตัวในตลาดสหรัฐน้อยกว่าอินโดนีเซีย ซึ่งเป็นผู้นำตลาด ในขณะที่อุตสาหกรรมน้ำยางข้นอาจได้รับผลกระทบจากการส่งออกถุงมือยางลดลง แต่ในภาพรวมผลกระทบต่ออุตสาหกรรมยางแปรรูปขั้นกลาง โดยเฉพาะยางแผ่นรมควันและน้ำยางข้นอาจมีไม่มากนัก สะท้อนว่าในระยะสั้นความได้เปรียบของไทยในบางผลิตภัณฑ์ยังคงอยู่ แต่แรงกดดันด้านโครงสร้างตลาดกำลังทวีความรุนแรงในระยะยาว ผลกระทบของมาตรการภาษีตอบโต้ต่อโครงสร้างเศรษฐกิจเกษตรไทย บทวิเคราะห์ผ่านตารางปัจจัยการผลิตผลผลิต เมื่อสหรัฐอเมริกาบังคับใช้อัตราภาษีนำเข้ายางล้อและถุงมือยางจากไทยในระดับที่สูงขึ้น ทำให้การส่งออกยางล้อและถุงมือยางของไทยลดลง ส่งผลต่อความต้องการยางแปรรูปขั้นกลางในประเทศลดลง ความต้องการยางสังเคราะห์เคมีภัณฑ์และปิโตรเลียมในประเทศลดลง และสุดท้ายส่งผลต่อความต้องการน้ำยางและยางก้อนถ้วยลดลง ทำให้ราคายางในประเทศลดลง อุตสาหกรรมยางพารา ความเปราะบางภายใต้ภาพลวงตา จะเห็นได้ว่าแม้ว่าอุตสาหกรรมยางพาราจะเป็นหนึ่งในเสาหลักการส่งออกของไทย โดยเฉพาะการส่งออกยางล้อที่ไทยครองตำแหน่งผู้ส่งออกรายใหญ่ของโลก แต่เบื้องหลังความสำเร็จนี้คือการพึ่งพาการย้ายฐานการผลิตของจีน ปัจจุบันผู้ส่งออกยางล้อและถุงมือยางรายใหญ่ในไทยส่วนใหญ่เป็นนักลงทุนจีน ขณะที่ผู้ผลิตยางแปรรูปขั้นกลางของไทยเผชิญต้นทุนการผลิตสูงกว่าคู่แข่ง และกำลังสูญเสียความสามารถในการแข่งขันในตลาดโลก การเสริมสร้างศักยภาพของโซ่อุปทานยางพารา เพื่อรักษาความสามารถในการแข่งขัน และเสริมความยั่งยืนให้ภาคการเกษตรไทย จะเห็นได้ว่าอุตสาหกรรมยางล้อคือผู้ใช้ยางพาราในสัดส่วนที่มากที่สุด ดังนั้นไทยควรมุ่งพัฒนาผู้ผลิตยางล้อไทยให้มีศักยภาพในการผลิตและสร้างแบรนด์ไทยได้เอง ด้วยการยกระดับเทคโนโลยีการผลิตพัฒนานวัตกรรมยางล้อคุณภาพสูง ในขณะที่ผู้ผลิตยางขั้นกลางต้องพัฒนาประสิทธิภาพการผลิตและลดต้นทุนการผลิต เพื่อรักษาความสามารถในการแข่งขันในระยะยาว และที่สำคัญคือการพัฒนาประสิทธิภาพการผลิตยางพาราต้นน้ำอย่างจริงจัง โดยการใช้เทคโนโลยีในการผลิตมากขึ้น
Think out loud with ARE คิดรอบตัวกับเศรษฐเกษตร เล่าเรื่องรอบตัว เข้าใจเรื่องรอบด้าน